สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องผมเกลียดพ่อ เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่เสียแม่ไป ทำให้เขาต้องอยู่กับพ่อแค่สองคน และไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ไม่เคยดีในสายตาพ่อของเขาเลย เขาจะได้รางวัลอะไรมาเรียนเก่งแค่ไหนพ่อก็ไม่เคยชม แถมหนักเข้าสิ่งที่เขาอยากเรียนพ่อก็ไม่ให้เขาเรียน จนวันหนึ่งเขาไปรู้ความจริงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพ่อเข้าเด็กคนนี้จะได้เรียนอย่างที่เขาตั้งใจไหม ความสัมพันธ์ของเขาและพ่อจะจบลงแบบไหน ความลับที่พ่อเขาปิดบังเอาไว้คืออะไร เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่พ่อหนุ่มน้อยคนนี้เขาชื่อว่าเอก แม่ของเขาเพิ่งเสียไป และตั้งแต่วันที่แม่เสียเขาก็ได้รับรู้ว่าพ่อเปลี่ยนไป จากที่เป็นคนใจดีกลายเป็นคนที่ดุมาก พ่อไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเล่นกับเขา วันๆเอาแต่ทำงานแทบจะไม่สนใจเขาเลยด้วยซ้ำ วันหนึ่งเอกกำลังนั่งระบายสีอยู่เพื่อที่จะเอาภาพนี้ไปแข่งประกวดที่โรงเรียน เอกตั้งใจระบายภาพชิ้นนี้มาก เพื่อหวังที่จะได้รางวัลกลับมาอวดพ่อแต่ระหว่างนั้นเองพ่อก็เดินมาบ่นเอกเป็นชุดเลย ว่าทำอะไรไร้สาระอยู่นั่น ของเล่นข้างบนห้องได้เก็บบ้างหรือเปล่า เอกก็ได้แต่เงียบวางสีลงแล้วก็เดินขึ้นไปเก็บของเล่นบนห้อง เขาโดนแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกวัน เขาชอบการวาดรูประบายสีมาก แต่พ่อไม่เคยสนับสนุนเขาเลยสักนิด จนเวลาผ่านไปหลายปี ตอนนี้เอกขึ้นม หก แล้ว เขากำลังเอาภาพวาดผลงานชิ้นโบแดงที่เพิ่งวาดเสร็จมาให้พ่อดูแต่พ่อก็ดันทำน้ำหกใส่ซะงั้น สีหน้าเอกที่กำลังดีใจก็เปลี่ยนเป็นความเศร้าทันที แถมพ่อยังไม่ขอโทษเอกสักคำ เอกก็เลยเดินหนีออกมาด้วยความโกรธ ตัดมาวันที่เอกใกล้จะจบม หก และต้องเลือกที่จะต่อมหาลัย เอกเดินไปบอกพ่อเขาว่าเขาอยากเรียนสถาปัตย์ เพราะว่าเขาชอบวาดรูปมาก เขาอยากทำตามความฝันของตัวเอง แต่พ่อก็เถียงกลับมาคอเป็นเอ็นเลย ว่ายังไงเขาก็ไม่ให้เรียน เพราะว่าพ่ออยากให้เอกเรียนบริหาร ทั้งคู่เถียงกันไปเถียงกันมา จนเอกโกรธมากแล้วก็เดินหนีออกมานั่งคนเดียวอยู่หน้าบ้าน เอกคิดว่าพ่อไม่เคยเห็นแล้วก็สนใจความฝันของลูกตัวเองเลย เป็นพ่อที่ไม่เอาไหนเอามากๆ หลังจากนั้นเอกก็มุ่งมั่นไม่ทำตามในสิ่งที่พ่อเขาสั่งและก็เลือกที่จะทำตามหัวใจของเขา จนเอกสามารถเข้าคณะสถาปัตย์ได้อย่างที่เขาตั้งใจ ไม่พอเอกยังไม่งอพ่อ หาเงินเรียนเองอีกต่างหาก โดยการไปทำงานเสริมที่ร้านกาแฟทุกวันหลังเลิกเรียน เวลาเอกกลับบ้านก็แทบจะไม่มองพ่อเลย แทบจะไม่คุยกันเลยเหมือนต่างคนต่างไม่มีตัวตนอยู่ในบ้าน จนในที่สุดเอกเรียนจบและประสบความสำเร็จเปิดบริษัทของตัวเองได้ เขาดีใจมากๆ เพราะว่าข้างในลึกๆก็เหมือนอยากจะชนะพ่อด้วย เอกใช้ชีวิตบริหารบริษัทตัวเองไปเรื่อยๆ ทุกอย่างเหมือนจะดี แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็เจอกับปัญหาเข้า เพราะดันโดนหุ้นส่วนโกงเงินไป ทำให้บริษัทของเขากำลังจะเจ๊ง เอกตัดสินใจโทรไปหาเพื่อนทุกคนที่คิดว่าจะช่วยเขาได้ เพื่อขอยืมเงินแต่ก็ไม่มีใครช่วยเหลือเขาเลยแม้แต่คนเดียว ทำให้เอกเครียดมากๆ เขามองไม่เห็นทางออกเลยว่าจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง เขานั่งเหม่ออยู่แบบนั้นจนดึก ทันใดนั้นเองก็มีสายเรียกเข้าจากพ่อโทรเข้ามา เอกตกใจมากเพราะว่าพ่อแทบจะไม่เคยโทรหาเขาเลยเอกรับสายถามพ่อว่ามีอะไรไหมเขากำลังยุ่งอยู่ ไว้ค่อยคุยกันวันหลัง แต่อยู่ๆพ่อก็บอกกับเอกว่าคนเรากว่าจะสร้างอะไรได้ บางทีต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเลยนะ พร้อมกับถามเอกว่ามีปัญหาอะไรให้พ่อช่วยหรือเปล่า มีอะไรก็บอกพ่อได้นะ พ่อรักเอกเสมอ ถ้ามีอะไรให้นึกถึงพ่อ เอกได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับร้องไห้ปล่อยโฮออกมาเลย เพราะนาทีนั้นเขาเครียดมาก และพ่อก็เป็นคนเดียวที่ยื่นมือเข้ามาช่วยแถมเขารู้สึกได้ว่าพ่อรักเขา หลังจากวันนั้นบริษัทของเอกก็กลับมาทำงานได้เหมือนเดิม แถมยังได้พ่อกลับคืนมาอีกด้วย ทั้งคู่คุยเล่นกันทำกิจกรรมด้วยกันอย่างมีความสุข แบบที่ไม่เคยได้ทำกันมาก่อน ตัดมาวันหนึ่งเอกมาหาพ่อที่บ้านก็ขึ้นไปรอพ่อในห้อง เขาเดินดูนั่นนี่ในห้องของพ่อ จนไปเห็นว่าพ่อเอารูปที่เขารับปริญญามาไว้ที่หัวเตียง แล้วเอกก็ต้องตกใจมากกว่านั้น เพราะรูปที่เขาเคยได้รางวัลอันดับหนึ่งตอนม หกที่พ่อทำน้ำหกใส่ ถูกแขวนอยู่ในห้องด้วย วันนั้นพ่อรีบเช็ดน้ำอย่างไวตอนที่เอกเดินกดออกไป และก็เอาไปใส่กรอบมาไว้ที่ห้องนอนของพ่อ พ่อแขวนไว้อย่างดี จริงๆแล้วพ่อรักเอกมาโดยตลอด ใส่ใจทุกๆเรื่อง แต่ด้วยความที่พ่อเสียแม่ไปแล้ว และตั้งใจจะดูแลเอกให้ดีที่สุด เขาก็เลยก้มหน้าก้มตาทำแต่งาน เลยทำให้เอกคิดว่าพ่อไม่รักไม่สนใจเขา ในวันที่พ่อไล่เอกขึ้นไปเก็บของเล่น จริงๆแล้วพ่อแอบชื่นชมรูปที่เขาวาดยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียว หรือแม้กระทั่งวันที่เอกเปิดบริษัท พ่อก็แอบไปยืนยิ้มชื่นชมลูกชายตัวเองอยู่ห่างๆ โดยที่เอกไม่รู้ตัวเลย หรือแม้กระทั่งวันเรียนจบ ถึงจะเป็นคณะที่พ่อไม่ได้อยากให้เอกเรียน แต่พ่อก็ภูมิใจในตัวลูกของเขามากๆ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทำให้เอกเข้าใจพ่อมากขึ้น และทั้งสองคนก็กลับมาเป็นพ่อลูกที่รักกันมากๆเหมือนเดิม จบลงไปแล้วสำหรับผมเกลียดพ่อ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย